สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับแฟนๆรายการนะครับ วิทยุรายการทนายความพบประชาชนนะครับมื้อนี้รายการเฮาออกมาเคลื่อนที่นะครับไป นะครับ นำทงนำทาไปเรื่อยๆในช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ นะครับก็เลย มานะครับบอกพี่น้องฟังในช่อง YouTube กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับอยู่ใน ช่องนี้ก็แล้วกันเนาะช่องชูศิลป์แฟนคลับนะครับ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่อง กรณีเฮาปลูกผักนะครับ ปลูกผักปลูกนั่นอยู่ในหัวในสวนเฮาเนี่ยน้ำทงน้ำทาเนี่ยปลูกไปนะครับ ผู้ปลูกผักก็ปลูกผู้เลี้ยงงัวก็เลี้ยงผู้เลี้ยงไก่ก็เลี้ยง ผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปก็เลี้ยงก็ปล่อยไปตะพืชตะพื้นะครับ ปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกหญ้าไว้ซะนะครับ งัวควายก็มักแท้ๆเด้นะครับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มักง่าย นะครับกรณีที่ อาจจะเป็นไก่อ่ะง่ายๆนะเป็นไก่ นะไก่เนี่ยเฮาปลูกผักอยู่ข้างบ้านเฮานี่แหละบ่มีรั้วรอบขอบคิดว่ามีแต่รั้วกันสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยบ่ได้รั้วรอบนะฮะ บัดนี้ก็เลยเกิดว่าไก่นะครับเฮาไก่ก็ฮู้อยู่ดอกไก่ไผไก่เฮือนข้างๆกันนั่นแหละนะครับบ้านข้างๆกัน มาจิกกินมาเคี่ยผักเคี่ยหยังจน เฮ็ดให้มุ่นหมดนะครับปลูกผักว่าจะได้กินก็บ่ได้กินนะครับ กรณีที่ถามว่ามันเป็นความผิดหลายส่ำใด เฮาสิเอาผิดเจ้าของไก่ได้บ่นะครับกรณีเฮาเป็น ผู้ปลูกผักเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเบิ่งว่าเอาโอเคเป็นสมมุติว่าเฮารู้จักแล้วว่าเจ้าของไก่เป็นผู้ใดนะครับเจ้าของไก่เป็นผู้ใดมาหลายตัวซ้ำนะครับมา คันแม่นแม่น้ำก็มาตั้ง3ตั้ง4ตัวพุ่นละปิงวังยมน่านกินทั้งกินทั้งเคลียร์นิสัยไก่นี่เคลียร์อยู่แล้วเคลียร์กินจิกไป นะครับเสียหาย ปัจจุบัน ถามว่ามันจะมีความผิดอย่างบ่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มี กฎหมาย ว่าด้วยแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา420 420นะครับว่าเดียวหรือว่าด้วยการละเมิดนะครับผู้ใดกระทำละเมิดนะครับกระทำละเมิดหมายถึงว่าละเมิดคือบ่มีสิทธิ์ที่ไปเฮ็ดไปทำนั่นแหละนะครับเฮ็ดให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายเขาได้รับบาดเจ็บหรือแก่ร่างกายจิตใจหมู่นี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดทั้งนั้นนะครับที่นี่ ต้องได้รับจะต้องชดใช้ในตรงนั้นนะครับอันนี้เพียงชดใช้เดี๋ยวทั้งแพ่งกับชดใช้กันก็จบไปนะครับแต่ว่าทางอาญาล่ะนะครับอาญากับการที่ ปล่อยสัตว์ไปเคลียร์เจอไก่นี่ไปเคลียร์ผักเคลียร์หยังเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเพียงลหุโทษเท่านั้นล่ะพี่น้องนะครับลหุโทษก็ คำว่าลหุโทษก็คือการที่โทษบ่เกินนะครับจำคุกบ่เกิน1เดือนปรับบ่เกิน 1,000 บาทอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ นี่คือลหุโทษนะครับมีโทษจำคุกความเด้ นะครับจำคุกไม่เกิน1เดือนแน่คำว่าลหุโทษก็คือการปล่อยสัตว์ละพัดละเลยบ่ดูแลบ่ควบคุมดีๆเนี่ยไปนะครับก็มีโทษปรับบ่เกิน 1,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะแต่มาเบิ่งว่า เรื่องนี้มันไม่ค่าเสียหายเนาะเป็นค่าเสียหายนะครับถ้าจะพูดถึงกันจริงๆเนี่ยทางอาญาเนี่ยนะครับมันก็มีโทษที่ ปรับนะครับโทษปรับได้นะครับแต่ว่าค่าเสียหายล่ะ ค่าเสียหายเนี่ยนะครับค่าเสียหายเขาต้องไปเรียกร้องกันเองนะครับบอกไงเขาไปจ้างทนายฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายแค่เพียงแต่ว่าไก่มาเคลียร์ผักเนี่ยมันคุ้มกันบ่มันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเรียกได้บ่เรียกได้นะครับคดีเล็กๆแต่คนใหญ่นี่เรียกได้เลยนะครับเรียกได้เท่าใดเรียกได้ตามความเป็นจริงว่าปลูกผักเนี่ย ถ้าผักมันใหญ่ขึ้นมาขันขายเป็นกิโลเนี่ยมันจะได้เท่าใดเท่าใดนะครับประมาณนี้นะครับเอาราคาที่ความเป็นจริงที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับจะเรียกหลายศูนย์หลายโมโหหลายเรียกเป็นล้านเป็นแสนอะไรนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะนะครับไปสู่ศาลกับแพ้คือเก่าก็เรียกหลายนะครับศาลก็จะปรับลงมาให้หน่อยลงนะครับแต่ว่าทางอาญานี่ถ้าเกิดไปแจ้งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็อาจจะออกมาตรวจที่เกิดเหตุอาจจะบอกว่าเรียกคู่กรณีมาคุยกันก่อนว่าเนี่ยมันเป็นคันมันรับว่าเป็นไก่เจ้าเนาะนะครับรับเป็นไก่นะครับแล้วนี่มันผิดเด้อปล่อยสัตว์ไปบ่เบิ่งบ่ดูควบคุมดูแลเฮ็ดให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ คำว่าละเมิดนี่ เจ้าของสัตว์เลี้ยงก็ต้องรับผิดชอบในตรงนี้นะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าเสียหายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความรู้ชนิดหนึ่งนะครับเรื่องเล็กๆแต่ว่า คนมันเว้ากันยากเนาะนะครับมื้อนี้ก็สิมาในแนวของสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเฮามาพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ